โอเคเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ 15A 14B Track A นะครับเบอร์15ทำเวลาไป 6.295 Track B นะครับเบอร์14ทำเวลาไป 6.889 17A 16B 17A 16 16มีไหมครับ16เบอร์16ครับ16 17A 16B 17A 16B เย้ Track A นะครับเบอร์17ทำเวลาไป 6.601 นะครับ Track B เบอร์16ทำเวลาไป 6.896 ครับ